är då sånt ดีท่านผู้ชมสมัยดีพี่น้องทางฝั่ง,งสปปลาวละกะสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยรวมไปถึงพี่น้องคนลาวคนไทยอยู่ต่างประเทศนําเดอ้อเปิดคลิปมาเมื่อนี้เนาะข้าพเจ้าสิพาพี่น้องเฮาขี่เรือขามแม่น้โคงอีกแล้วพี่น้องเลยขี่เหือขามน้าคงองจากฟังสปปลาา มุ่งหน้าสู่ฝั่งประเทศไทยพี่น้องเลยเนาะก็คือจากฝั่งบ้านทาดานเมืองไสพุทแขวงสวรรค์นนเขตจะมุ่งหน้าสู่ฝั่งอำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหารราชนาจักรไทยพี่น้องใบเนาะโดยการเดินทางด้วยเพื่อหาเงาวพี่น้องเลยจุดประสงค์ก็คือจะไปหับลูกสาวพี่น้องเนาะ ลูกสาวของแอดมินเลยว่าลูกสาวของข้าพเจ้านี่เองที่เดินทางมาจากกทมไปเดินทางพร้อมกันเลยพี่น้องเวยว่าบรรยากาศในการเดินทางวันนี้สิมีบรรยากาศแบบใดว่าสันสพน้องเวเนาะไปลุ่นนำกันเลย ดอนวัวดอนเลยเนาะ าวมาแต่กทมมาแต่เทพเด็กเทพเนัเดินทางคับฝังเล้าพี่น้องเลยมาถูกสาวมาแต่กทมสาคนไูกสาวสคนเลนั่งเดินทางครับฝังสปปลาาแล้วพี่น้องเลยล้มแห้งพี่น้องเลยระนดี้ยวปวดพวกัดล้มไปเรียร้อสังเกตบางน้ำฟอง น้ำกำลังเป็นคือนออกหัวเขารัางเดินทางจากฝั่งเบือขัวพี่น้องนองฟังไทยกับสู่ฝั่งสอป,ป่ลาาด้วยคือ พ,พ่พันหรือว่าดันพ่อนพนระวังข้อกิน ฝั่งลาวแล้วบานนี้ใส่เวลาเดินทางประมาณหอดบ่อสอนาทีหอดเนาะซิบก่านาทีหนึ่งเดี๋ยวว่าช่วงในอย่างนี้เดี๋ยวว่านำของมันบวกห่วงป้ายวัดสัมทานมันบวกเลยใส่เวลาเดินทางบดนปันไดก็ะหอดบ้านเฮาแล้วบ้านนี้ถึงฝั่งลาวแล้วพี่น้องเลย แล้วหอดแล้วหอดแล้วตลอดปลอดภัยห,หอนบ้านแล้วหอดบ้านแล้วเรียบร้อยไปบปในี้คนเอากระเป๋าไฟกระเป๋ามันอาตุก,ก,กเ๊ีหัวบอกว่าแบบนี้ไปไปนี่ยน้องมีแฮชเพื่ออยู่หอดบ้านด้วยความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยไปไปเด็กเด็กเก็บเอากระเป๋าไฟกระเป๋ามันบ้านนี้เพาะพอสี่นั่ง

พวกพวกเธอจะได้ข mm ี่รถกระบะข้อยาวหมดแล้วขี่รถไายเวืแอนกันนี่แหละเอาพวกเธอจะได้ขี่รถกระบะข้อยาวนี่แหละวันนี้นะ ว่าสิยางไปหาอยู่รันได้ไปยอดแล้วยอดแล้วบาทนี่ เอาฮอดเฮาก็ขี่รถกระบะคอยาวฮอดเพื่อนออดีอ้าวซื้อก็จะสิซื้อล้ววะลูกเคยอ่อนสิซื้อล้ววะนี่พอดเดือนแล้วบาดนีเอาจักกระุนไผละเมานี่เปียกลนี่เอากระุนใหญ่นี่ป๊าดใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆเอาจนเปียกบ่น้ําพงสนี่ เอาของไสาถามืออันเลยอ่ะเฮือนเล้วเรียบร้อยบาทนี่เออเอาวัดดีอัน FC ็นาการดูหมูอ้วนไลยมเดยตะกนบาทนี่ไปขนเครื่องลงมาลูก เอาไปไปไปนเออนี่ยขนมนะซื้ออยู่ยิงยยากไิกินขนมผลความดังดองเท่าน่ะคนมาโลดคนเขานาูบโรดเออสาวีดื้อนัเอาโทรศัพท์ไปร่วนั่นบ้าน thu ừ. <laughs> con gì bo khom ốm thua dai chi khiao khai thu khom ni da ni này đúng. อ้วเพื่ออะไรก็ได้เอามาดินูออนนูอันอันนี้นูอันหมูอ้วนอันนี้ป้าหมูเด็กหมูอ้วนหมูอ้วนนี่นูออนอะไรนอันนั้นนูจอยเด้อยนะเด้อรายงานซื้อเจ้าหน้าที่ว่าสื่อจอยชื่อซื้อเจ้าของไว้เด้อเออคือได้ว่าเออเอาซื้อแบบบ้านๆาทเลยละว่ะซื้อนั่งจอย โอเคอ้าวอดเงอนอดซานไปทีอย่าพ่อยลับาบนียตลอดปลอดภัยโอเคโอเคสำนีก่อนจีบหน้าว่ากันไหมอดใจสํารวจการติดตามขาเป็นฮ้อนเขาเปิดพัดลมอยู่ไหนผู hmm. mm ้ลูกใครเป็นนั้นออกใครไอ้หน้าต่างออกแใครผักพรอนอยู่ไหนกูล่ะโอเคโอเค เอาเข้าไหนพุนลูกกระเป๋านะเอาไปไหนลูกเปิดหน้าต่างทั้ง้ันออกทั้งเบื้องล่างนะเปิดได้บ่เปิดหน้าต่างทางออัทง้งฝัดดง้ันออกมนันแจ้งแจ้งโอเค พูดว่าลมก็แล้วก็เดี๋ยวนมันขึ้นมาฮอดฟังเฮาพัดบ่ได้ลมปานไดธรรมดาลมซาคนหายใจบ่มันลกเดียวมีหลายใจอือมนผู้เว้าหั่นบ่บ่เด้ออือนนีมีนําเด้อนเด้ออเด้อยอเลยบ่ได้ไปเที่ยวจ้อยอือเออๆๆลเอ้ยมีเอ้ยบ่นูส โอเคเคเยได้เท่ากี่ดื้อนี่ดีใจแล้วพ่อบานี่นามาไปกระตุ้งง่ายละบาลใช่ไรอันนัแม่ยองน่ะใช้แม่ยองน่ะยีอองาพ่อแม่เออแม่ยองดีแล้เลยยอองเลยโบนแม่